นี้แวะมาชม กังหันลมเนาะกังหันลม กังหันลมนิคมร่มเกล้าเนาะของมุกดาหารมุกดาหาร วันนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาเนาะก็เลย แวะเข้ามา ถ่าย คลิปถ่ายอะไรเนาะ กังหันลมเนาะกังหันลมสวยงามมากสวยงามมากไม่ใช่มีแค่เขาค้อนะที่มุกดาหารก็มีเหมือนกัน ที่มุกดาหารก็มีที่มุกดาหารก็มี กังหันลมสวยๆเลยบรรยากาศสบายๆ ใหญ่มากใหญ่มากหมุน ใหญ่มากใหญ่มาก รับกับแสงพระอาทิตย์เลย <laughs> ตัวนี้ยิ่งใหญ่มากตัวนี้ยิ่งใหญ่มาก หมุน มองไปทางไหนก็มีหมดรอบทิศทางเลยรอบทิศทางสวยงามมาก กังหันลมกังหันลมนิคม ร่มเกล้านิคมร่มเกล้า ของมุกดาหารนี่เองของมุกดาหารนี่เองไม่ต้องไปไกลถึงเขาค้อวันนี้ สวยงามมากสวยงามมาก เยอะเยอะ ป่าเขามองไปก็สวยทิวทัศน์ท้องฟ้าสวยงามมาก แวะมาหาเที่ยวเนาะมาหาเที่ยวเลยมาแวะเข้ามาชม เห็นวิวสวยๆก็เลยแวะมาถ่าย ให้ได้ชมกันเนาะไม่ต้องไปถึงเขาค้อ <laughs> เพชรบูรณ์อยู่ที่มุกดาหารนี่ก็มีที่มุกดาหารก็มี กังหันลมนี่เก้า สวยงามมากนะรับกับ ลม รับกับลม รับกับอะไรด้วยสวยงามมากสวยงามมาก หมุนมากใหญ่มากมองเข้ามาใกล้ๆใหญ่มากเลย รับกับลมสวยงามมาก หมุน360องศานะมันแทบจะมีหมด วนมาด้านนี้ก็ มาด้านนี้ก็มีนะมาด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็สวยด้านนี้ก็สวย เนี่ยรอบทิศทางรอบทิศทาง รับลมมากๆเลยกังหันลม ผมร่มเกล้ามุกดาหารของมุกดาหารเรานี่เองไม่ต้องไปไกล ถึง <laughs> เขาค้อ ที่มุกดาหารนี่ก็มีตรงนี้ สวยงามมากสวยงามมาก มาเที่ยวกันเรื่อยๆ รับกับแสงพระอาทิตย์ด้วย สวยงามมากๆ ตัวนี้อยู่ใกล้นะใหญ่มาก บาดมุมสูงอยู่นี่ เหมือนกับอยู่ท้องฟ้าเลย รับขอบฟ้าเลยตัวนี้ ด้านนี้ก็สวยนี่แหละสวยงามมากสวยมากด้านนี้เยอะหลายตัวด้วยทางนี้หลายตัวด้วย ใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะที่นิคมร่มเกล้า มุกดาหารมุกดาหารเนาะอำเภอนิคมคำสร้อยนี่เอง ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล กังหันลมสวยๆงามๆวิวก็สวยบรรยากาศก็ดี ก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้ ผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ